ติดตามช่วงนี้เลยครับ OIC Do It one minute a day ครับ
เย้ตอนนี้ครับเราอยู่กับช่วง Do It นะครับที่นี่เลยครับภูเพชรรีสอร์ทนะครับผมจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมชิน
ถูกต้องแล้วแต่ว่าวันนี้ครับเราไม่ได้มาเพียงแค่ สอง คนเท่านั้น เราเพื่อพาเพื่อนศิลปินของเรามาด้วย นั่นก็คือพี่ดิวเดอะสตาร์นั่นเองอ่าและที่นี่ก็มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวเรามาพบกับกิจกรรม adventure กันดีกว่าไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวครับ
อ้าวเก้า ไปครับไม่อย่าเพิ่งรอเล่น ครับเมื่อกี้เห็นมีคนหนึ่งกำลังจะหลุดโค้งพี่ดิวครับ
ให้ทีมงานเสียวเล่นๆตื่นเต้นให้กับทริปนี้ไง
ตอนนี้เรามาอีกหนึ่ง racing ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Bike Trio แต่ก่อนที่จะไปแข่งนี่เรามาพูดถึงเพลงกันก่อนดีกว่า
ครับ
เพลงพี่ดิวนี่รู้ไหมครับตอนนี้ว่าดังขนาดไหนแล้ว
ขอบคุณครับ
นั่นแหละเพลงกลัวความมืดนี่เพลงนี้เรียกได้ว่าตอนนี้ดังอันดับหนึ่งขึ้นชาร์ตทั่วประเทศเลย
คนก็ให้การตอบรับเป็นดีขนาดนี้ก็รู้สึกดีใจปลื้มใจประทับใจ
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งปั่นจักรยานกันนะครับ
ไปดูดีกว่าว่าใครจะชนะ สูสีสูสี โอ้โห ท็อปเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้ว การแข่งขันนัดเมื่อกี้นะครับ เรียกได้ว่าฝ่ายศิลปินเป็นฝ่ายแพ้ไปฝ่ายดิวแพ้ไปเรียกได้ว่าไม่ยอมไม่ยอมเลยขอแข่งอีกทีนึง ด้วยกีฬานี้เลยครับกีฬาคิวไบโอ้โห โอ้โห ปีดปาดปีดปาด เข้าไปแล้ว
ผมก็เพิ่งรู้ว่าครับว่าชัยชนะนี่มันช่างหอมหวานเหลือเกิน
รอบนี้ก็ดิวชนะไป เรียกได้ว่าเสนอเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
มัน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 ยังช้ายังไม่ได้ครับพี่มันยังไม่ได้ครับ
ไอ้จักรยานสองอันเมื่อกี้ผมผมไปแล้วผมขี่มาแล้ว
ครับ
แต่ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เราส่งสองตัวที่อายุเยอะที่สุดใน OIC ไป
คือแบบว่าเป็นตัวท็อปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั่นก็คือพี่ท็อปของเรานั่นเอง
อ่าครับ
ได้ข่าวว่าวันหลังๆนี่มีการบอกว่าเป็นลมด้วยนะ
ฮะ
สองคนนี้เป็นลมด้วย
เป็นลม
ใช่ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าไปทีไรนี่ให้ศิลปินดูแลกันหมดเลยใช่ไหม
ก็เหมือนเพื่อนผมคนหนึ่งแล้วที่ให้ผู้หญิงดูแลครับ
เอ้ยไม่ผมก็แบบว่ามีเอ่อผะอืดผะอมนิดหน่อยแค่นั้นเอง ครับผมอ่าเดี๋ยวตอนนี้นะไปชม เอ็ม วี เพลงนี้ก่อนดีกว่าครับผมหลังห้องของชาชาครับและช่วงหน้าครับ